ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันยาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานบุคคล ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครั้งที่สอง ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า สอง ใน สาม เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาให้พนักงานในสถาบันอุดมศึกษา สังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสายวิชาการ ที่ได้รับแต่งตั้งทางวิชาการ ระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ หรือสูงกว่า มีระยะเวลาของสัญญาจ้างจนถึงวันสุดท้ายของปีงบประมาณ ที่บุคคลนั้นมีอายุครบ หกสิบ ปีจำนวน สอง ราย การพิจารณาร่างประกาศคณะกรรมการบริหารงานบุคคลในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องหลักเกณฑ์ในการเบิกจ่ายค่าตอบแทนพิเศษ ของพนักงานในสถาบันอุดมศึกษา ผู้ที่ได้รับเงินเดือนถึงขั้นสูง หรือใกล้ถึงขั้นสูงของตำแหน่ง รวมถึงการพิจารณาหารือในประเด็นเกี่ยวกับการเปิดรับสมัครพนักงานขับรถยนต์ ในสังกัดกองกลางสำนักงานอธิการบดีด้วย